ขอนไม้ครับ ขอนไม้ตา
ระวังนะเจ้า
โอ้ ขอนไม้เป็นท่อนเลย กลับมาตามต่อครับตี๋เล็กสายมัน ยังอยู่ที่เดิมครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ หนักเหลือเกิน โอ้โห หัวใจจะวายป่ะแม่ <laughs> แม่บอกหัวใจจะวายครับ
โอ้ยเห็นไหม FC บอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้เสาไฟเจให้เขาไปเกาะเสาไฟ
อ้าววะ
ไฟดูดผีบ้าน
โอ้ยถ้ามันดูดมันก็ไปกับน้ำมันก็ดูดทุกคนตัว
หนูไม่เอา นี่ท่อระบายน้ำแล้วนี่ตกนะ
ไหนขยับมานี่ ถ้าตกก็ไปโผล่โน่นแหละ
ดำ
โอ้มอไซค์ครับ มอไซค์รอดหรือเปล่าเอาโซ่ตกโซ่ตก พี่ โซ่ตก
ตอนนี้ก็ออกมาจาก
เอาไป มอไซค์โซ่ตกครับ โอ้โซ่ตกครับ น้ำกระแสน้ำแรงมากทำให้โซ่ตก โอ้โห นี่แรงจริงๆน้ำแรงจริงๆ นี่ครับมีทีมคุณพ่อใจดีช่วยอยู่ ไม่เข้าครับ เข้าแล้วพ่อ เข้าแล้วเข้าแล้ว อ้าวรองเท้าโซ่ตกแล้วรองเท้าครับไปแล้วรองเท้า <laughs> พี่ระวังท่อพี่ ตามรองเท้าครับเอา ตามรองเท้าตามรองเท้าไม่ทัน เราได้แล้วได้แล้ว โอ้โห ไปใหญ่เลยทีนี้ ดูสิจะรอดหรือเปล่า โอ้โห ข้างหน้านี้แรงมาก โอ้โหดูสิครับ จะเข้าบ้านเขาแล้วครับ
ยังตก
รถดำมาครับเมกาสีม่วงสุดหล่อเลย รถดำเมกาสีม่วง โอ้โหครึ่งล้อรถดำครับ เป็นหยังแม่
โอ้ยน้ำตาตาบ่มาจะเสียตาอยู่ไห้
ตาอยู่ไสล่ะ
อยู่ไห้อยู่ไห้
อยู่ไห้ถ่วมบ่
ก็บ่ฮู้กันล่ะ
<laughs> ห่วย
จักรยานไป
โอ้ยจักรยานไม่ได้ขี่ได้น้ำท่วม
มันจะไม่พูดพ่อคุณมันมาไปยากเลย
นี่จุดนี้น้ำแรงมากครับจุดนี้
นี่มือที่สอง
นี่แล้วมันเปียกเลย ถ้ามันเรียนควายมันไข่อยู่หรอ เรียนแห้งมันเปียกเลย
อันนี้ตัวมีครับ
โอ้โหคันนี้ลุยมาไกลครับหลุดหายหมดเลย นี่ กันชน โอ้โหหลุดหายหมดเลย ผมยืนอยู่จุดนี้หลุดหลายคันแล้วครับ กระถางน้องไม้แม่ไปไว้เลยสิ
ถามผักถามผักย่ายเลย
ถังขยะไปเบิดเลยสิ
ไปบนถังขยะก็ไม่เห็น โอ้ยแต่นายนี่นี่ว่ะ
ในรอบจักปีนี่แม่น้ำท่วมแห้งปะเนี่ย
โอ้ยนี่ กำลังมีนี่แหละมาจะเสียเนี่ยไม่ท่วมมันมาถามมาทางนี้นะ
อ๋อ
ไปหันมันไปหันไปทางนี้ก็เฉพาะวัตถุฟุตบาทกับไปบก
อ๋อมันจะไม่เข้าบ้าน
ค่ะ
แต่ปีนี้มันเข้าบ้าน
ค่ะ
โอ้โห
ฝุ่นบางย่ายนึงจับเปียกอยู่เหมือน
โอ้ยปวดหัวนะว่ะ มันจะไหน อันตาไปจับเชือกน้ำมันแห้งแม่
ไปบ้าน
นี่ชุดของเจ้าหน้าที่เทศบาลครับขับรถตรวจตา
ปีนี้ล่ะมันเนี่ยมันบ่คือ
บ่ อันนี้
ที่ประกาศให้เขาหูแน่
อันนี้กอกไปใส่เนี่ยพ่อ เอาไปกั้นใส่ อ๋อปิดนี่บ่ อ๋อปิดตรงนี้ครับ
เฮียนพ่อใหญ่บ่มีปัญญาดอกมันเข้าบ้านบ้านเขาไม่เฮียนพ่อใหญ่ดอก
บ่
เมื่อกับเศร้า
หลังนี่ไหมเนาะ โอ้โห
ข้างในมันเชียงพี่ไหนล่ะ
ฮะ
นี่ข้างในเชียงพี่
ถึงหัวเข่าเลย
คุณ
พูนซอยอยู่บ้านเบิ่งทีละพูนพูนยังพูน
อ๋อ
ซอยออกมาจากบ้าน
เลย
เบิ่งทีละ
เออรถมันแดงแห้งเมืองเก่าที่เขาเมื่อได้บ้าน
เอามาเลย
อืม
เมื่อเลยของ
ครับ
เขาประกาศก้อนน้ำที่มาตัว
แล้วของเขารุ่น
ก่อนเการุ่นเลยเตี๋ย
คนสิพากันออกไปยังเด็กหน่อยหมู่นั่นก็ได้โอ้
กลัว
ฮะ นี่ครับกระสอบทรายยังเอาไม่อยู่ครับ ระดับน้ำสูงมาก เฮ้ยรถเก๋งมาแล้ว โอ้เพิ่งแต่เห็นรถเก๋งครับ
เนี่ยรถเก๋งมา
รถเก๋งคันนี้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ต่ำกว่าเขาเลย โอ้รอดแน่นอนเพราะว่าคันนี้ก็มาแล้ว
ช่วงที่กระแทกช่วงที่น้ำมันไอเนี่ย
อ้าวอ้าวจะชนกันซะแล้ว
เอา
ใจเย็นใจเย็น
มันไหลมา
ยังก่อน
มันจะตกอีกเลย
ฮะ
คนที่ตกอีกเลย
เออ
ตามแล้ว